กราบสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็เรามากันที่ อู่พี่เอ็มเช่นเคย ยังไม่กลับครับ ต่อจากคลิปนี้ นะ ที่เราบอกว่าเราจะพามาชม รถดัมเอ่อจากอู่เสี่ยอั๋นนะเสี่ยอั๋นอิสานใต้ดั๊มแต่งนะ ต้องบอกว่าคันนี้นี่คือแบบโคตรสวย สวยจริงๆทุกคน เนี่ยเราพารำรอบๆคันก่อน ดูการเก็บสภาพเขาคือแบบว่า โคตรพิถีพิถัน ทุกส่วนนี่คือแบบกริบมากสวยจริงๆ เอาจริงๆนะคือแบบว่าผมก็ไม่ค่อยได้คลุกคลีเอ่อเกี่ยวกับรถดั๊ม ทางอีสานเท่าไหร่ปกติก็จะอยู่ในแบบว่าแค่แบบภาคกลางประมาณนี้ แต่คันนี้ต้องบอกว่าสวยจริงๆสวยมากนะครับ โอ้โห กระบะคันนี้นี่ก็ยาวประมาณสามเมตรเท่าไหร่นี่แหละ อ่ะมาแล้วเมื่อกี้ใส่เข้ากระบะคันนี้ก็ยาวประมาณ ประมาณสามเมตรหก สามเมตรเจ็ดประมาณเนี้ย ความยาวคันนี้นะ ความยาวกระบะนะครับ อันนี้เท่าที่ดูก็จะเป็นกระบะมีเนียมนะแผงข้างมีเนียม สามไม้ด้วย สามไม้รั้วเลส สวยมาก แผงข้างมีเนียมพื้นเหล็กนะครับ พื้นเหล็ก ฝาท้ายเหล็ก ตามสเปค รถดำทั่วไป เนี่ยมาฐาน รอเลยนะ อันนี้ก็จะมากับคัสซีรหัส เอฟ ดี แปด เจ นะครับ เอฟ ดี แปด เจ อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง Hino เอ่อ เจ ศูนย์ แปด อี เจ โอ แปด อี แปด อี คอมครับ เครื่องคอม อันนี้ก็เอามาจัดสภาพห้องเครื่องนะครับเก็บห้องเครื่องนะแล้วก็เอามา ไล่ข้างด้วย เดี๋ยวมีเทอร์โบมาอีก เนี่ย ต้องบอกว่า เป็นดัมอีกคันหนึ่งที่ดูทรงแล้วน่าจะ แรงเอาเรื่องนะ แรงนะ รถดัมนี่ต้องแรงครับ เร็วไม่เน้นเน้นแรงเดียวเพราะว่า มันต้องใช้กำลังนะครับ เอฟ ดี แปด เจ ใช่ปะเดี๋ยวดู นี่ฮะ ภายในก็จัดการ หุ้ม วี พี เรียบร้อยภายในสวยมาก อย่างที่เห็นนะ เรื่องช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างนี่ก็จะเป็นหกน็อต อันนี้ใส่ เอ บี เอส อยู่เลยเนี่ย ใส่ เอ บี เอส เนี่ยเนี่ยเห็นไหม มันจะมีสองเส้น ถ้าเป็นเบรกน้ำนะ อีกเส้นหนึ่งมันจะเป็น เอ่อ สายน้ำมันเบรกอันนี้ ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็เป็นสายไฟ สายไฟนี่ก็จะเป็น เอ่อ ในรถที่มี เอ บี เอส นะครับ เอ บี เอส traction นะ ก็ใช้เส้นเดียวกันนี่แหละ หลักการทำงานของ traction ก็คือ เมื่อล้อนะ เอ่อ เมื่อล้อหลังเนี่ย หมุนเร็วกว่าล้อหน้า เครื่องยนต์เนี่ยมันก็ จะตัดการทำงานการล้อฟรีไง เพราะว่าเมื่อใดที่ เมื่อ เมื่อใดที่ล้อหลังเนี่ยมันหมุนเร็วกว่าล้อหน้าเนี่ยล้อฟรีแล้ว มันก็จะเกิดการลื่นไถลเครื่องก็จะตัดการทำงาน เนี่ย เป็นระบบ safety ที่มาจากญี่ปุ่นนะครับ อันนี้เนี่ยเห็นไหมมี เอ บี เอส นะครับ อันนี้มอเตอร์ เอ บี เอส เนี่ย สองหัวยิง นะครับ หน้าหลัง เบรกน้ำนะครับ เบรกทิฟฟี่ มาจากญี่ปุ่นเลย แหนบหลังนี่ก็จะเป็นแหนบสไลด์นะ แหนบบาง แหนบสไลด์นี่นิ่มแสนนิ่มอะ สวยนะคันนี้ สวยจริงนะครับ แล้วรอยช่วงรอยเชื่อมนี่โอเคนะ รอยเชื่อมสวยเลย เว็บมาก ชอบเลย งานมันเรียบร้อยมากครับคันนี้ สวยอะกิ๊บเลย perfect เลย เหมาะมากคันนี้ อยากได้เลย สวยๆ สีเสือนี่สดนะครับ สีสันสวยงามสดๆเลย ลายเส้นก็คมนะครับ เนี่ยสีเสือฉ่ำเลย ช่างสีเขาเก่งนะเนี่ย ใช้ได้อะโอเคเลยนะครับ ผ่าน นี่ ล้อมิเนียม มิเนียมหน้าหลังเลยนะครับ ล้อหลังมิเนียม ยาง double coil ยางตัวนี้นี่ก็ถือว่าใช้โอเคอยู่ มิเนียมหน้าครอบดุม ครอบญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ครอบน็อตญี่ปุ่นครอบน็อตเลสอันนี้ สายยางนี่ก็จะเป็น เอ่อ ไหนวะ สายยางไหนวะ อ้าว สายยางหายแล้วเนี่ย หาไม่เจอรอแป๊บ อ๋อ ยาง เก้าจุดห้า นะครับ อาร์ สิบเจ็ดจุดห้า ทีแรกเนี่ยคิดว่าจะเป็นแบบยาง เอ่อ เบอร์ เบอร์ทับไง อันนี้ก็นี่ไงโบเดิม โบเดิมเขานะครับ โบเดิมตัวนี้นี่ก็จะเป็นเทอร์โบแปรผัน โบ จี เอส นะ อ๋อ โบเดิม แปด อี นี่ เป็นกาเลต อ่า กาเลต อันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ปรับครีบแปรผันนะครับ เพื่อให้เครื่องยนต์เนี่ย มัน เผาไหม้ได้สะอาดที่สุด นี่คือจุดประสงค์ของ เทอร์โบแปรผันนะครับ พอเมื่อใดที่บูทมาไม่ถึงเนี่ย บางทีก็อย่างที่เห็นว่ามันมันจะมีควันดำนะครับ อย่างที่รถที่ modify กันมาเนี่ย มันก็จะเกิดควันดำแล้วก็จะเกิดมลพิษ แล้วก็ต้องหาทางแก้ไขเพื่อให้การเผาไหม้เนี่ยมันสะอาดยิ่งขึ้นเนี่ยแปรผันจึงเกิดมา แล้วก็จึงเกิดแปรผันเกิดมาตามมาด้วยยูโรสามยูโรสี่ยูโรห้าเนี่ย เนี่ยคือเรื่องมาตรฐานเสียงล้วนเลยโบแปรผันนี่แหละครับ ก็จะมีคีบข้างในอยู่มอเตอร์ดึง อันนี้ก็จะเป็น อี จี อาร์ นะครับ หล่อเย็น อี จี อาร์ นี่ คอท่อเดิม อันนี้ก็เป็นหม้อแคท อันนี้คือเขาแบบขึ้นสไลด์มานะ ขึ้นสไลด์มาส่งที่นี่ อันนี้ก็ เอ่อท่อ ไอ ดี ของเดิมนะครับ ที่ว่าปากครั้งเข้าเทอร์โบ อินเตอร์เดิมอันนี้ อันนี้ก็ปลายท่อที่ว่าเขาส่งมาด้วย ปลายท่อหม้อก๋วยเตี๋ยว ห้าปากนะครับ อันนี้ไม่ต้องสืบ กรองอากาศของก้านกล้วย <laughs> โอ้โห ผมนึกว่าของใครที่แรก อ๋อ เพิ่งรู้ว่าก้านกล้วย โอ้โห แบบสภาพกองยุ่นกองยุ่นเนี่ย ของยุ่นยุ่นเลย ใส่ยุ่น ประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวก็มารอติดตามชมกันนะครับ ว่าต่อไปนี่มันจะเป็นยังไง อันนี้เขาควายเดิมมั้ยเนี่ยหกสูบน่าจะเดิม เจ โอ แปด มั้งเนี่ย คือคือชื่อเนี่ยมันจะเรียกว่า เจ โอ แปด ก็ได้หรือว่า เจ ศูนย์ แปด ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าชื่อเอาเอาจริงๆเลยนะ ชื่อที่แบบว่าทางการแบบอ่านจากตัวเลขเลย อ่านจากตัวอักษรเลย มันก็คือ เจ ศูนย์ แปด นะครับ เพราะฮีโน่นี่ปกติยังไง พี สิบเอ็ด ซี อี สิบสาม ซี ใช่ไหม ก็ เจ โอ แปด เหมือนกันครับ เจ ศูนย์ แปด เหมือนกัน เจ ศูนย์ แปด เอช เอส ศูนย์ เจ็ด ดี ประมาณนี้ ไม่เชื่อลองดู ไอ โอ ที่เราคิดว่าเป็น O เนี่ย มันคือเลขศูนย์นะ มันตัวรี มันจะตัวแบบรีๆอย่างนี้ ถ้าตัว O มันจะกลมๆใช่ไหมอืม นะครับ แต่ว่าพวกนี้นี่มันจะเป็นแบบเลขศูนย์ไง ประมาณนี้นะครับ แต่ชอบคันนี้จริงๆนะ เอ๊ะนี่มันใส่อะไรวะเนี่ย คืออะไรวะเนี่ย เซนเซอร์อะไรเนี่ย มันคือขาดเซนเซอร์อะไรวะเนี่ย ไม่รู้กันอันนี้ไม่เข้าใจ พวกญี่ปุ่นได้ระบบเยอะนะ ระบบเยอะจริงครับ ออปชั่นมาเยอะมาก มาดูชุดหน้ากันหน่อยมาดูชุดหน้ากันหน่อย ชุดหน้าก็ประมาณนี้นะครับ บอยไฟดีด อ๋อนี่หน้าโดนะหน้าโดตัวใหม่ครับ หน้า New Dominator นะแปลงหน้าเรียบร้อยครับไฟหน้าเอ่อไฟหน้านี่ก็ ไฟหน้านี่ก็จะเป็นไฟหน้าแบบโดตัวใหม่แต่ว่าก็เป็นงานไทยนะครับ อ๋อนี่เดี๋ยวมาดูคันนี้กัน แล้วก็ต่อมาก็ มาแวะไปชม พี่ทองเอกกันหน่อย ทองเอกทองเอกอ๋อนี่มาใส่ท่อ อ๋อท่อคู่ออกซ้ายขวาเลยนี่ท่อเลสนะครับ พี่ทองเอก
เอายาวเลยนะโตไม่ต้องเอาสั้นนะฟัง
อืมนี่ครับ เจ โอ แปด เอ่อ เจ โอ ห้า อี สองร้อยสิบอันนี้ โบ โอ ที เอส นะครับ ที เอฟ ที ดี ที ดี อ๋อ ที ดี โบมิซูครับอันนี้ อืม หมอหมอนำเดิมแต่ว่ากาดนี่เป็นกาดมิเนียม กันโค้งหน้าหลัง รถพี่ชายอันนี้ชายสองเรา ที่แกจัดติ๊กเกอร์เราไปครั้งหนึ่งครับ นี่เลยรถบรรทุกแต่งแห่งประเทศไทย อันนี้ก็เป็นโดสองร้อยสิบตัวแรกนะ จนมาสภาพนี้เนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ออกมาเนี่ยก็ยังสภาพนี้ คือพี่เขาเนี่ยรักษารถแบบดีมากเลยนะทุกคนดูดิ ดูสภาพดิ สภาพคือแบบกริบมากอะล้างแบบล้างรถแบบถึงมากเลยนะ เออนี่ดูดิ เนี่ยรถเมื่ออยู่ในมือของคนรักรถเนี่ย ไม่ว่าใช้งานหนักขนาดไหนมันก็ยังดูใหม่เสมอ อืมท่อคู่ท่อคู่ ดูทรงแล้วน่าเสร็จมืด
ตั้งเลยดู เดี๋ยวข้างล่าง
แต่ว่าเดินสวยนะ
ติดยัง
ทองเอก
ข้างในมันดีแล้วป่ะข้างในไม่ต้องไม่ต้องอะไรป่ะ
สวยอะ ชอบมากเลยคันนี้
เอาตั้มหน่อย
ห้องเครื่องทำสวยมากนะครับ เครื่องแรงช่วงล่างดีแล้วก็เบรกก็ดีด้วยอันนี้เบรกนาเล็กนะครับเบรกช่างเล็กบางแพ เบรกอู่ช่างเล็กบางแพอันนี้ นี่มาดู เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ กัน อันนี้ตัวเดี๋ยวรอส่งต่อไปที่อู่ช่างหมายนะครับเดี๋ยวเอาไปยัดคันหน้า อันนี้ก็ใกล้ละ ใกล้จะเสร็จแล้วอันนี้ เอ เค วัวเหาะ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ยังไงก็เดี๋ยวเราติดตามชมคลิปหน้านะฮะว่าจะมีอะไรมาชมอีก เจอคลิปหน้าสวัสดีครับ